ย่าสายมาเดินเล่นแถวรีบูบิก Paris 10 Paris 11 มองไปทางไหนก็เห็นปุลิสปุลิสเต็มไปหมด ประชาชนก็ไปเที่ยวหมดแล้ว ไปพักร้อนหมดแล้ว ธรรมดาคนเต็มเลย ไปเที่ยวพักร้อน สัญลักษณ์รีบูบิก ลูกพี่ก็เดินไปเดินมา ลูกพี่ก็ได้